กระดูกเอฟโฟ
<laughs> ไม่เคยเห็น saw ตัวโตขนาดนี้ ยังหลอน เจอในตึกตกใจด้วยเบาหวานขึ้นน่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เหี้ยโคตรเท่
อืมมีแต่ปืนสั้นไม่เจียมไม่เจียมมีคนอีกเหรอ
เออมีคนตึกกูด้วย
อ้าวตายมีอีกหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้โห เอ็ม พี ห้า สุดยอดมาก เดี๋ยวนะตายกลายเป็นผียังกลับมาให้ยิงอีกเอ้ย
ฮะ
โอ้โหนี่น่ะเหรออาวุธปืนของ saw ดูโคตรดิบเถื่อนเลยฮะหายไปไหนวะ
เออ เฮ้ยยังไงเนี่ย
เฮ้ยเจอ ตาย เฮ้ยปืน saw โคตรเอาและที่สำคัญเราสามารถขว้างได้ฮะดูกันชัดๆอีกที โอ้ยเสียวไส้ โอ้โห ไหนไหน zombie ที่ไหนมาทำอะไรบนหลังคาลงมาเนี่ย
ดูด้วยดิ กูก็กลัว
เออ
เด็ก
ผีกูก็ไม่เว้น
เฮ้ยยิงมัน
สวัสดีครับผมมาร์ทปืนลมจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราได้เล่นเป็นฆาตกรโรคจิต Leatherface กับปืน แอล เอ็ม จี ของเขาผมรู้สึกเลยว่าปืนไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่ใน part นี้เราจะมาเป็น saw กันดีกว่าอ่าไปดู bundle saw กันหน่อยดีกว่าราคาเท่ากันเลย สองพันสี่ร้อย ซี พี เท่ากันมาซื้อเลย อือหือเสียตังค์มีความสุขเลยกันไปดูกันที่ตัวละคร saw หัวอันฟูฟ่องของเขาดิฮะ กับตาอันปูดโปนนี่ศัตรูจะ headshot เราง่ายกว่าตัวละครอื่นหรือเปล่าหัวใหญ่มากโอ้โหแล้วดูร่างกายอันกำยำนะครับอันนี้ saw แบบ full size นะทุกทีจะเป็นเท่าทารกตัวเล็กๆปั่นจักรยานโอ้ใส่รองเท้าแตะสีแดงด้วยน่ารักมาเชียวชุดสูทสุดหรูกับโบแดงอ่าถือว่าเท่ใช้ได้นะฮะแล้วก็มีซองปืนหนังแบบเจมส์บอนด์ด้วยอ่ะไปดูที่อาวุธกันบ้างนะครับกระบอกแรกนี่เลยครับ ผมจำชื่อปืนในเกมไม่ได้แต่ว่าของจริงเนี่ยมันคือกาลิว เอช เอส บี อาร์ นะซึ่ง skin ปืนที่เขาให้มาเนี่ยโอ้โหดูโหดดิบเถื่อนสุดๆเลย ดูฮะจะมีเป็น signature ของ saw นั่นก็คือสัญลักษณ์สีแดงเป็นเลือดป้ายวนๆแบบนี้นะเหมือนแก้ม saw อ่าดูเอฟเฟกต์กระสุนซะก่อนคิดว่ามันเป็นกระสุนสีแดงเฉยๆเหรอไม่ใช่ดูนี่ ใช่แล้วครับปืน saw ยิงกระสุนออกมาเป็นเลือด โหดไม่แพ้ในหนังเลยเนี่ย อือหือ โอ้โห ดูขาดเป็นท่อนๆ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กระบอกต่อไปเป็นลูกซองฮะ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ เป็นลูกซองที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยดูเลเวลเลเวลยี่สิบเจ็ดอยู่เลยฮะของแต่งอะไรเนี่ยผมยังปลดล็อกได้ไม่ครบนะครับ อุ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ โอ้ โหดไป ซึ่งขอบอกไว้เลยว่าถ้าปืนเนี่ยมันไม่ work ขออนุญาตเดี๋ยวค่อยออกมาเปลี่ยนเป็นปืนอื่นแล้วกันนะครับเพราะว่า เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ ในเกมเนี่ยเหมือนของประกอบเกมนะครับใช้การจริงไม่ค่อยได้นะไม่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับปืนอื่นนะกระบอกอื่นเป็น semi-auto เป็น automatic เงี้ยบ๊บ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  pump action หงอยไปเลยฮะแต่ก็ตอนนี้ขอลองใช้แบบ bundle SAW ที่เขาให้มาก่อนแล้วกันแต่เหมือนว่าอาวุธ SAW จะมีอีกอย่างหนึ่งและนี่ก็คืออาวุธระยะประชิดของ SAW ครับ เหมือนสว่านอะไรสักอย่างหนึ่งโคตรเท่เลยฮะ โอ้โหจึกเดียวตาย ตาเหลือกเลย และที่สำคัญเราสามารถขว้างได้ฮะ นี่ โอ้โหปักเต็มหัวเลย แล้วดูเอฟเฟกต์มันเป็นสว่านที่ปักและเลือดพุ่งด้วยดูกันชัดๆอีกที โอ้ยเสียวไส้
โอ้ยพระจันทร์
ออกไม่ได้เหรอเอ้า อาร์ตมึงมีกล้องสองป่ะไม่รู้แค่กูออกไม่ได้วะเจ
<laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
อ้วนไง เขมวพุงดิเขมวพุง
<laughs> ไม่ มันติด มันติดชื่อมึงอะเฟรม ชื่อ ชื่อมึงใหญ่เกินอะ
อ๋อชื่อกว้างเอ้ยผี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 
ไม่ได้วะ
ไหนวะ
ผีเหมือนมันดักที่ซื้อของเหรอ
นู่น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 
นู่น ไปนู่นละไปนู่นละ เฮ้ยจะยิงเปิดมาทำไมล่ะ
<laughs> กูนึกว่ามันจะเอา
กะจะมาซื้อของดีๆ
เนี่ย
ซื้อของก่อนซื้อของก่อน
เลือดมัน เลือดมันร้อนเนี่ยพี่น้อง
ที่ลืมดู
ได้ใช้สักทีปืนซอเก็บกระสุนด้วย
ฮ่าฮ่า
เอาสไนมาได้ปะ
ลุยลุยลุย
บ่ต้องห่วง เฮาจะรอดไปด้วยกัน
โอ้โห
อะไรวะน่ะ
กลางทุ่งกลางทุ่งวุบวับวุบวับเลย
สงครามสตาร์วอร์
ปากูบี
แต่สตาร์วอร์ฝั่งใหม่สายแล้ว
เฮ้ยผีมาข้างหลัง
โดดไปทางมึงมันโดดไปทางมึง
เฮ้ย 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 เอ้า มันเลย
ไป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 ผีมาแล้วมันออกขอบวงมา
ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่งก่อน วิ่งก่อน
โดดหนีก็ไม่รอด
สุดยอด
เฮ้ยมีคนโดดล่มลง
โอ้โห มืดเกิน เห็นได้ไงวะน่ะ
เห็นปลายล่ม มีเสียงผีด้วย
โดนโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ดาวคนหนึ่งที่ airdrop
กูต้องยิงสวนวะ
ก่อแตก
มันอยู่ข้างล่างกันเหรอ ระวังผีนะ
ดาวหนึ่ง
สวย
เหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้าย
เฮ้ยเห็นละ
มันอยู่บนหัว
เหลืออีกตัวเดียว
มันจะมาช่วยเพื่อนแหละ ดาวไปตัวหนึ่งเมื่อกี้มันวิ่งเข้าบ้านวิ่งกลับเข้าบ้าน ดาว ซ้ำไม่ได้วะไม่ต้องดันไปไม่ต้องดันไป
เฮ้ยเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึงเหลือเออไม่ดันไม่ดันไม่ดัน เหลืออีกตัวนึงล่างกูอะ ยู เอ วี เห็นอะ
คนตายเต็มเลยแถวเนี้ยเดี๋ยวผีมา ถอยถอยถอยที่เราดี
มีตัวหนึ่งนะเฟรมล่างเนี้ย
เออ
อยู่บนเขานี่ได้มั้ย ได้คิวแล้วได้คิวแล้ว
อ๋อมันน็อกมันน็อกมันน็อก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยผีมาผีมาผีมา
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เกิดข้างหลัง ตายตายตาย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย อ่ะเก็บกล่องใครไม่มี เอา
เฮ้ยผีมาอีกตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยบนหัวบนหัว
ลูกซองหน่อยลูกซองลูกซองโอ้โห
เออ
โอ้โห โคตรเน่า ลูกซองบอกเลยว่าไม่เอาค่ะพลทหารทุกนายต้องตามผมมาทางนี้กระโดดร่มลงไปนะ ว้าววับนี่วิ่งตามผมมา
เจ้าช่วยนี่เรากำลังเดินบนท่อกันหรือ
เออต้องตามผู้นำมาอย่างนี้ดิ
โอ้โห
โอ้โหวงไปทางนู้นอีก
ใครไหวไปก่อนเลย
โอ้
ขึ้น
ชื่นชื่นใจได้ไม่ถึงสองวิกูต้องไปอีกแล้ว
หาที่พักหาที่พัก
ไกลด้วย เราเลาะเนินซ้ายไปด้วยล่อนล่มไป
ใช่วนไปเลย
ตามผู้นำมาเลย
I am Batman เดี๋ยวดูดู
รำคาญเสียงฮอมาก
I am Batman
บินอยู่นั่นน่ะ
แม
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
วเฮ้ยอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์เอ้ย
มันยิงฮออยู่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
สวยเพื่อน
สามแป๊บ
เออแบ็คแมน
เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้า ลากค่าหัวได้ด้วย ไปต่อไปต่อไปต่ออย่าบัวชักช้านะ วงมาแล้วนะ
โอ้ homesick homesick อร่อย
ไม่มีหมา หอนด้วย
ของ
ไหมเพื่อน
ของ
<laughs>
ตายอีกหนึ่งว่ะใครไม่รู้วิ่งผ่าน
มาแล้วไอ้เฟรมผีมาหามึงอะ
รีบออกไปจากแถวนี้ผีมาแล้ว
อุ้ย
ตาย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 
ไหนผี
เงินมาเงินมา
โอ้ยมึงเกือบแล้วนะเอากรอบมาให้กูสังเวยสังเวยเส้นไหวนี่เส้นไหวเออ
เดี๋ยวลูกซองไม่เอาแล้วดีกว่า ขออนุญาตเปลี่ยนปืนลูกซองไม่ไหว
กด ซี โฟ ระเบิดครั้งเดียวนี่อะไรนะ
F
บ้านนี้ คนเต็ม
มันผี
โดน
เฮ้ยมายืนยิงอะไรโล่งๆวะหาที่หลบกันดิ
ฝั่งการต้องการปะทะ
พอเขาหลังเจอคนกูไม่บอกแล้ว บอก ปุ๊บมึงยิงปั๊บเลย
I am Ram I am Rambo จ้า เฮ้ยเฮ้ยหัวกู
อุ้ย ไอเอาสไนมายืนนี่เจ
อุ้ยสไนสไนบนนู้น
หัว หัวกูหัวกู
ดูข้างหลังเลยเดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้าวงไอ้สไนที่มันยิงเมื่อกี้
เออกูดูอยู่
นี่นี่นี่มันมันยิงกับผีอยู่มันยิงกับผีอยู่สมน้ำหน้า
ฝั่งนู้นสนุกดีเนาะ
ครบหนึ่งตัวครับผมขอเลือกคำสั่งยิงครับผม
ยิงดิรออะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
ดาว
เฮ้ยไม่ธรรมดา
โอ้โหแม่นครับผม
สวย
มันต้องอวยมันเยอะๆไอ้เหี้ยมันจะได้ยิงโดน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วยิงเลย
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ไม่พอ
คอแตก
โอ้ยมีคนชาร์จบ้านมีคนชาร์จบ้าน
เฟรมเฟรมเฟรมมีคนมามีคนมา
โอเค
วิ่งมาแล้วโบบะโบบะ
สตาร์ทรอ โอ้โหร้อนใจกันเหลือเกินสามลูก
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
กูกูวิ่งข้างล่างอยู่
กูตามกูตามกูตามแล้วกูตาม
มันวิ่งออกมันวิ่งออก
กูตามแล้ว
ตายตายเลยตายเลย
ตามตามตัวเดียวใช่ไหม
เออ
เฮ้ยมันมีตัวเดี๋ยวเข้าหลังบ้านเราตัวนึงนะ
เออกูชุบอยู่กูชุบอยู่ชุบอยู่คนละชุบ คนอยู่ใต้บ้านนะ
ผีผีอยู่บนหลังคาผีบนหลังคา
แล้วก็ผีด้วย เออผีบนหลังคาคนใต้บ้าน
โอ้โหมันเคลียร์ระเบิดเกลี้ยงเลยว่ะ
เออ
ไม่เป็นไรมีอีกลูก
กูดักหน้าต่างนี่ให้กูดักหน้าต่างนี่ให้
อยากออกไปอยู่ข้างนอกมาก
เอ้ยดักหน้าต่างไว้ดักหน้าต่างกับบันไดไว้
ตายตายตายคนนึง
โอ้โหเต็มเลยมันโดดมาเต็มเลย
เฮ้ยขึ้นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ช่วยยิงแล้ว
มองไม่เห็นเลยออกเถอะออกเถอะออก
อะไรวะเนี่ย
โดดออกโดดออกโดดออกทุกคน
ผีผีมา
โอ้ย
ไปแล้วนะไปแล้ว
โอ้ยผีไหนผีไหน โอ้ย
ย้ายบ้านแล้วย้ายบ้าน
ย้ายเลยย้ายเลย
โอ้ยเหี้ยผีห้าตัว
ผีโคตรเยอะ
โอ้โห ดีว่าออกมาทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย หมอบทำไม หมอบทำไมหือ ใจเย็นใจเย็น
กูบอกไว้เลยนะว่าผีอย่างเยอะอะ
เฟรมเราต้องรอดไป
โอ้โหเกือบไป โอ้โห
ไล่คนอยู่
กินโต๊ะจีนกันน่ะ
เรายังไม่เป็นผีนะตังใช่ไหม
โอ้ที่แคบเล่นไม่ได้เลยอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
กูตามตามเฟรมกูตามอยู่
กำลังลอยไป เออ
ของกู
ไหนคนอยู่ไหนคนอยู่ไหน
โอ้มามันไม่เกิดอ่ะ
เฮ้ยเลยคนเลยคนเลยคน
โอ้ไม่ทัน กำลังจะขโมยเข็มฉีดยา
โอ้โหแม่งเก็บสติงต่อหน้ากูเลย
เฮ้ยคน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 
เฮ้ยโดดล่มโดดล่มอยู่โดดล่มอยู่คนสุดท้าย คนสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องไป เอามัน เออ
โอ้โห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 ้
โอ ย
โอ้โห
เกินไปผีมันเยอะเกิน
ผีชนะไอ้สัส
เกมหน้าเราเปลี่ยนแผนน่ะท้ายเกมเราออกไปเล่นที่โล่งเนี่ย
เออ
รู้สึกว่าในสถานีรถไฟใต้ดินมันจะมีห้องลับของซออยู่
บอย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 อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
เราจะมาตามหากันนะครับ
มั้งนะ มั้งนะไอ้บอยน็อกนะ
เฮ้ยนี่ไงห้องนี้หรือเปล่า
มาแล้ว
เฮ้ยใช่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 มีเสียง มีรูปติดกำแพงด้วย
เฮโด
หลงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย
ก็น่าดิ
แต่ว่ามีแค่นี้เองเหรอ
มันน่าจะมีความลับอะไรอยู่เปล่าหรือเปล่าเอ้ยอาร์ตดูนี่ดิ
ฮะอะไรลือ
มาเป็นติ่นเลย
โอ้โห ปลาซาดีนในน้ำมะเขือเทศ
สวยงาม โหก็แดงเกิน
ไปเราขึ้นรถไฟไปเที่ยวกันดีกว่า
เฮ้ยอยากดูรถไฟผีป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีรถไฟ นั่นไง
ไหนผียังไง
เอ้าไม่ทันมองเหรอเมื่อกี้
ไม่
ไม่ทัน
เอ้าไม่เห็นกันจริงดิ
ไม่เห็นผีอะไรไหนผี
ไม่เห็นไม่เห็น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตั้งใจดูเดี๋ยวรอไปสถานีต่อไปเดี๋ยวมึงตั้งใจดูนั่นไง
อุ้ยอุ้ยอะไรแวบๆเมื่อกี้
ไปนู่นแล้วนะ มึงต้องดูแบบคันจริงๆด้วยคันแบบทั้งคันอ่ะเดี๋ยวกูมาดูดูนะหลบก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมา
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ก็ห้อง saw ว่ะอันนี้ก็ห้อง
รอมันมา
saw
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรถไฟผีมา ไปแล้ว บอยทันเห็นไหมเมื่อกี้
อุ้ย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 
อือหือนั่นแหละรถไฟผีแหละ
ดีอันนี้ก็ห้องเชือด saw เนี่ย
เหมือนกันไหมมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน อันนี้ไปไหนเนี่ย Train station
มานี่มานี่ไอ้เจเจผิดขบวนเจ
มีคนเฮ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
โอ้ โหให้เจอเท่านั้นแหละ
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวนะ
ลาก่อน
อ้าว bye bye
อ้าว
แมว
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย saw มีได้คนเดียวเว้ยใครใช้ skin เหมือนกูกูยิงหมด
เฮ้ยห้าวจังวะเฮ้ย
ซอรุ่นที่หนึ่งซอรุ่นที่สอง
มาดิ อยู่บนหลังคาเหรอ
เอ๊
หรือมันอยู่บนหลังคาเฮ้ย zombie มา
ผีผี
zombie มา
โอ้อัลลอฮ์
มันยิงกู
อัลฟอ
ตัวตัว zombie เหรอ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
zombie มันตายเก็บสติตัวเองว่ะใช่ป่ะเก็บได้ยัง
เออ กูหาอยู่กูหาอยู่อาร์ตกูหาอยู่กูจะมองมุมนี้นะรอเลยดิ
มันอยู่ข้างบนบนขวา
บนขวา
นี่ป่ะ
ดาวตัวหนึ่ง
อีกไหนไหนตัววะ
เพื่อนมันอาจจะเป็นผีอยู่
มาแล้วเพื่อนมาเพื่อนมา
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สวย ผีมาผีมามันเอาสติมนะเว้ยมาสามสี่ตัวเลย อ้าวกองกระสุนหาย
อยู่ที่กูอยู่ที่กู
โยนไว้เลยโยนไว้เลย กระสุนกู
เฮ้ยผีมาแล้ว
มาแล้ว
ไหนวะ
ด้านซ้ายอ่ะ
ผีมันไปเก็บในโกดังกันเราไปไหนต่อดีวะ
ไม่รู้
เฮ้ยมีสไนเล็ง
ตาย
เล็งอะไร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 โอ้โอ้อ๋อเล็งกูนี่แหละ
อุ้ย snipe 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 แป๊
ขอโทษครับพี่
บนึงแป๊บนึงกูใส่เกราะกูใส่เกราะขอเวลาแป๊บกูกูดูให้มุมสูงสูงมากสูงจัดจัด
ขอโทษครับ เฮ้ยมีคนโดนมีคนเจอ
ไอ้โดน
โดนแล้ว
มี
ประเด็น
เหี้ยโดนแล้ว
มีคนโดนมีคนโดนเลยเหี้ย
<laughs> ใช่ใช่ไหม
กูอยากชอบเลยเมื่อกี้
กรีดทุกคนเปิดกล่องกรีดทุกคน
ไอ้เหี้ยอะไร
โอ้เจ๊ครับกูชูตัวเองได้กูชูตัวเองได้
เออกูค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่
หมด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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูชุบให้เออ
เฮ้ยยัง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 ไม่หมด
โดนล่มมาใหม่โดนล่มมาใหม่
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ใกล้มากใกล้มากใกล้มากหน้ากู
หลังกู
โอ้โหเต็มเลยมาอีกตี้หนึ่งชิดกูแล้ว ล้มอยู่ตรงกูเลยตัวหนึ่งขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยว กูขึ้นไปไม่ได้ว่ะ ดาวหนึ่ง
สวย ฉันต้องการเข็มฉีดยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยคนเต็มเลยคนเต็มไป
ใครอาใครเจ็บ
กูโดน stun กูโดน
แล้วกู
stun
เอาเข็มมา
โอเค
นี่แหละ ได้เกิดแล้ว
ดาว ผีคนก็ยิง
โอ้โหลงไม่ได้แล้วกูไปแล้วนะ วงจะบีบแล้วนะ
เออกูโดนล้อมแป๊บนึง
โอ้โหโอ้โหแม่นอีก โอ้โหทำไมเดี๋ยวนี้เขายิงแม่นกันจังเลยฮะ ขอให้ไม่มีคน โอเค แถวนี้ยังเงียบๆขึ้นที่สูงก่อนละ
รถคันนั้นจะต้องเป็นของกูเท่านั้นอ้า
ขับรถมาเลย
โอ้
อ้าว
ยเหี้ย
สงสัยไม่รอด โอ้กระจกบังจังเลย ไม่โดนเดี๋ยวใครยิงใครยิง อุ้ยข้ามถนนเต็มเลย
โอ้
โอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย มันต้องเอินนี้มันต้องปืนซอ เดี๋ยวก่อน เอส เอ็ม จี ระยะนี้เน่ามากโอ้ย โอ้ผีมายุ่งอะไรตอนนี้วะ
เย้ยผี
ผีขี้ยุ่งไม่อยากจะพูดว่าขี้เสือกเลยไปไป
เฮ้ย เฮ้ย
เออ ให้ตายเถอะผีขี้ยุ่ง อุสนัย
สไนส่องมัน
เห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันต้องการที่หลบภัยโอ้
ขวา
ไปยังไงวะเนี่ยวงก็มาแล้ว
ชิบหายวง
อากาศกันแก๊สก็ไม่มีไปแล้วกู ก่อนอื่นใดนั้น ฉันต้องการเพื่อน ไปอยู่ด้วยกันมา
เออ ตายด้วยกันนะ
<laughs>
ตายก็ตายด้วยกันนะ
มึงยังเป็นผีอยู่เดี๋ยวมึงมาเก็บ stim เอ้ย ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน อืดวงเร็วไปอ่ะ
โคตรเดือด
ลุกดิวะ
เฮ้ย stim stim stim
ไม่สนโคนนะสนสตรีม
<laughs> โอ้โหลงที่ไหนได้บ้างเนี่ย
Mission Impossible เหรอไอ้สัส
อ่ะตื่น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 กูไม่ไปลงหลังรถบรรทุกแน่นอน เข้าป่าด้วย เออ
น้องอาร์ตจะไม่ทน
อุ้ยอุ้ย
อันไหน
เฮ้ย
อันไหน
อุ้ย อุ้ยมีเพื่อนไหมเนี่ย ยังน็อกอยู่เลย
รายการนักนะ
เพื่อนแกอยู่ไหนมาแล้วเพื่อนมันเป็นผีนี่ว่ะอุ้ย
เฮ้ย
เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยมีขว้างล่อว่ะ
เอา
เฮ้ยสองร้อยไอคิวนี่ว่ะ
โอ้มันไปแล้ว มันเก็บเข็มแล้วไปเกิดแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีเสียงใครบอกว่ามาเกิด
มีระเบิดเซิร์ชอ่ะ
โยนระเบิดไว้อะใครมาก็ขาขาดแล้วกันนะ
คนเหลือเจ็ดมันมีสิบสอง
คนเหลือสิบสอง
เฮ้ยแม่คนเหลือสิบสอง
เออ เมาแล้วอ่ะ อุ้ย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 
เฮ้ย
โอ้โหแล้วมาตายแถวนี้อีกอยากอยู่เงียบๆครับพ่อ
สู้ๆเพื่อน
ตายเ
น้องอาร์ตอยากอยู่เงียบๆพ่อมาตายแถวนี้ผีมันจะมาเก็บของไม่เอาไม่เอามีที่ไหนให้หลบบ้างเนี่ย โล่งหมดเลย
โนฮูมากันเลย
นั่นไงผีโดดมากันเต็มแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เออจริงๆปล่อยให้มันเก็บไปก็ได้นะมันจะได้ไปที่อื่น มันจะได้ไม่มีใครมายุ่งกับเรา แต่ไอ้นี่มันจะมายุ่งกับกูไป
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ตัด
เหี้ย
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลอยมางงง
ลอยมาแบบโคตรเหี้ย
ขอแผ่นเกาะหน่อยครับ อุ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ย
อันแน่
ผีมาอีกตัวโอ้ย รำคาญระเบิดแก๊สนายเหลือเกิน เออ
เฮ้ยเอาเกาะมาให้วะโคตรดวง
เออขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับผู้มีพระคุณ
เฮ้ยใครมันไออยู่ตรงนั้นวะ
มีมีมีคนอยู่หลังหมอกว่ะ เออมาแล้วมาแล้วมันโดนผีไล่ตบอ่าขอบคุณครับ
เต็มซิ่วไป
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเฮ้ย
กูจะไปแต่ง เอ เคใหม่เลย
ขอบคุณสำหรับแผ่นเกาะครับ
ผมว่าลุ้นแทนอาร์ตว่ะ
อย่าลุ้นแทนฉันเลยผีมาอีกแล้ว อย่าเห็นฉัน นายจงไป
เห็นดิมันมีอันนั้นอาร์ตอย่าลืมดิ
อืมมันเห็นแล้วมันวิ่งหน้าตั้งมาได้เออจ้า
เฮ้ย มาไงวะ
โอ้โหมาโคตรเงียบกระโดดมาถึงวิ่งมาตบตูดเออหือ เอายังกลายเป็นผีอีกโอ้โหนี่คิดว่าหมดความหวังไปแล้วเนี่ย
เก็บสตีมเก็บสตีม
ไป เอาไงเอากัน
โอ้โหเหี้ยคนตรงนี้โคตรเยอะเลยอาร์ต
ลงกลางนี้เลยละกันเออเออเออนั่นไง
มีหัวขาดเลยครับ
เฮ้ยจริงด้วยว่าท้ายเกมเขาเล่นเล่นแบบที่โล่งกันอะ
เออ
ตายตายตายตึกข้างนี้ตาย มาคนละตีกัน
สองตัวเลยอยู่จันลุ่มคนละตี
ดาวตัวหนึ่ง ซ้ำได้
หมูมันน่ะเจ้าหมูมันนะฮะว่านะ เฟลขึ้นมาเฟลมาล็อก
<laughs>
เหมือนหลังจะมาเนอะผม
อยู่นี่ ตาย
ดาว
เฟรมเห็นบนนู้นไหม
คนเหรอ
ไม่ไม่ไปอยู่ไหม
เออมาไป
ปะ
<laughs> ไม่คิดสักหน่อยเลยอะชวนปุ๊บ
คิดชอบ
ไปเลย
กูดูกูดูในคลิปมึงแล้วอาร์ตมันเป็นที่ที่ดีที่สุดว่ะ
ถ้าถ้ามันทีมอื่นมันไม่มีสไนนะ
เออ
โอ้โหตูดเต็มหน้าเลย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยผีจะโดดมาหรือเปล่าวะ
ไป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 
เฮ้ยคนโดดลงคนโดดลง
คนคนคน
ยิงมาได้ปะ
เลย
อ้าวตอนนี้ก็สวยดิ ไม่โดนอีก
ดาวไหมวะ
ดาวแล้วดาวแล้วแต่หาย
เออ
หุย ต้องลงแล้วว่ะ
ไปเล่นบนเขา อุ้ยคิดติดต้นไม้
ศพผีอยู่ไหนวะ
นี่เหรอ
เออหุยในเมืองเดือดมาก
ผีหรือคนวะ
ลบ mark หน่อยลบ mark หน่อย
ซ้าย ซ้ายมันจะขึ้นมาเอาเราวะ
เฮ้ยผีมาข้างหลังผีมาข้างหลัง
เฮ้ยผีมาหลัง
รอมันมาใกล้ๆอย่าอย่าเพิ่งยิงทำเป็นไม่เห็นมันก่อน
เอ๊ะไม่เห็นเลยนะไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ไม่เห็นเลยนะไม่เห็นเลยไม่เห็น
อยู่ไหนวะอยู่ไหนนะ อ่ะโดนหนีโดนหนี
เขาหน้าเรามีนะมีตีหนึ่งนะ
อุ้ยเออ มีคนเกิดแล้ว ดาว อ้าว
เฮ้ยเราเราเรามาดูดูหน้าเราก่อน
ใส่แก๊สควันวะลูกลูกผีมา ผีมาข้างล่างแอดเฟรมหลัง
กูตายแล้วกู
มันเป็นผีอยู่เฟรมเป็นผีอยู่ เออ โยนกล่องกระสุนแล้ว
เฮ้ยเฮียไม่เอาของกูไป
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย ปล่อยก่อนอุ้ยหลัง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 กู
อุ้ย ตายตาย
เฮ้ย ใจเลยเฮีย
I'll be back.
ต้องดูหลายๆที่ว่ะ เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังกูหลังกู
โทษว่ะมองไม่เห็น
ถามถามมาหน่อย
เฮ้
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหมากันเต็มเลยว่ะ
สองศูนย์
เก็บเพิ่มกันเลย
เออ ไปวิ่งเซลด้วยไว้เอาเลย
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว เฮ้ย มีผีโดดลง
เฮ้ยมีผีโดดมา
สวย
สวย
โอ้ยคนเหลือตั้งเก้าคนระวังคนนะเว้ย
ลูกปืนกูจะหมดวะ
นี่ไงนอนอยู่นี่ไงนอนอยู่นี่ไง เล่นฟนายไม่ได้แล้วเปลี่ยนปืนก่อน
เฮ้ย ผีมาแล้ว
ตายไหมวะ อุ้ยโดนแก๊สไอ้เหี้ย
โอ้ยคุยไว้ตายเลยไอ้เหี้ยคนไทย
วางกล่องนะ
ชื่อดูชื่อมันดิ ดมฮี
คุยเอ้ยตายเลยวะ
สวย คนมาฝั่งนี้ฝั่งนี้คนมา อุ้ย
โอเค
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
คอแตก
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว กูชุบตัวเองไม่ได้แล้ว
ดาว
เอาหน่อยนะ
กูดูไว้
โอ้โห
เก็บฝั่งซ้ายเก็บฝั่งซ้าย อ๋อที่ตัวเองฝั่งซ้าย
ดูให้ก่อน ผีลงมา ขอปั๊มยาแป๊บปั๊มเกาะแป๊บยาว
วงเคลื่อนหลังวงเคลื่อนหลังเราเดินถอยหลังเอา
ดาวดาวดาว กูชุบได้กูชุบตัวเองได้ มีอีกตัวอีกตัว
ดาวดาว
เหลือคนอีกสองคน เหลือคนอีกสองคน
วงเครื่องหลังเอ้ยทางซ้าย ซ้ายล่าง ตาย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 ทีมไว้
สวย
ผีผีผีอยู่ตรงกูผีอยู่ตรงกู
มึงเป็นผีได้อีกรอบไหมป่ะ
เออ
คนบินมา โอ้ยเฮีย
มันเกิดใหม่วนเรื่อยๆเลยอะตอนเนี้ย
เออ โอ้ยเฮีย สัตว์เอ้ย
โอ้ ที่สองใช่ไหม
จะ
น่าจะที่สอง
มันเป็นผีเกิดมาใหม่แล้วมันก็มาฆ่าเราอ่ะ
เราอยู่ตรงที่มีคนไงไอ้คนได้แชมป์มันอยู่แบบเงียบๆอะ
เออ
ที่สาม
แล้วผีแม่งมาหาเราแบบ เยอะจัดไอ้เหี้ย
Killer Queen